ผมเคารพการตัดสินใจของพรรคประชาชน ที่ยอมลบชื่อนายทักษิณชินวัตร ออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ตามคำแนะนำของนายวันมัวหมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่มีหนังสือด่วน ถึงผู้นำฝ่ายค้าน เพื่อที่ต้องการจะให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เดินหน้าต่อไป แล้วก็มีการ ประชุมวิปสามฝ่าย ก็คือวิปฝ่ายรัฐบาล วิปฝ่ายค้านและก็วิปครม.เพื่อจะตกลง กำหนด วันอภิปราย ซึ่งพรรคประชาชน เมื่อถอยมาแล้วหนึ่งเก้าก็ขอวันอภิปราย สามสิบชั่วโมง แต่ว่าในที่สุดก็ ยังตกลงไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างก็เกี่ยงกันเอาเปรียบ ในเรื่องระยะเวลากัน ซึ่งก็คงจะจบยาก ถ้าปล่อยให้วิปสามฝ่ายคุยกันเอง ต่างคนต่างก็ไม่ยอม ไม่ลดลาวาศอกกัน ผมอยากจะเสนอเรื่องนี้ให้เป็นภาระหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะที่เป็นคนกลาง เข้ามาไกล่เกลี่ย และก็กำหนด วันอภิปรายให้เหมาะสม กับ เนื้อหาสาระของการอภิปราย ไม่จำเป็นต้องเอา ตัวผู้ถูกอภิปรายว่ามีจำนวนกี่คนเป็นตัวตั้ง ก็ควรจะดูเนื้อหา และก็จำนวนผู้อภิปรายว่ามีมากน้อยเพียงไร เพราะถ้าเอาผู้ถูกอภิปรายเพียงคนเดียวมาเป็นตัวกำหนดว่าควรจะให้ หนึ่งวันสองวัน มันก็ไม่เป็นธรรมกับ พรรคฝ่ายค้าน ถ้าดูในอดีตที่ผ่านมาการอภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว เช่นอภิปรายนายบรรหารศิลปอาชา อภิปรายพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ก็ใช้เวลาถึงสี่วัน เพราะฉะนั้นครั้งนี้อภิปรายนางสาวแพทองธารคนเดียว ก็ควรจะให้เวลา ไม่น้อยกว่าในอดีตที่ผ่านมาครับ ผมเห็นว่าเรื่องนี้ รัฐบาลก็มีความพร้อม นางสาวแพทองธารเมื่อทราบข่าวว่า พรรคฝ่ายค้าน ลบชื่อนายทักษิณออกไปก็อารมณ์ดี งำเพลงร้องเพลงผู้ชายคนนั้น แล้วก็ประกาศมาโดยตลอดว่าพร้อมที่จะตอบข้อซักถามของฝ่ายค้าน รวมถึงจะตั้ง องครักษ์ขึ้นมาช่วยด้วย ในส่วนของรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุน support ข้อมูล แล้วก็ ตอบคำอภิปรายถ้าหากว่า ถูกพาดพิง มีการพร้อมกันทุกฝ่าย ฝ่ายบริหารมีความพร้อมก็คงจะเหลือแต่ ฝ่ายสนับสนุน คือ แกนนำพรรคเพื่อไทยหรือสสพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ออกมาเคลื่อนไหว ในลักษณะ ขัดขวางการทำหน้าที่ ของ พรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน อย่าลืมว่าการอภิปรายครั้งนี้เป็นการอภิปรายของฝ่ายค้าน ต่อฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นฝ่ายบริวารก็ไม่ควรที่จะ เดือดร้อนแทน หรือเคลื่อนไหวเกินหน้าเกินตาฝ่ายบริหาร ถ้าเป็นอย่างนี้ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า น้ำล้างถ้วยเผ็ดกว่าน้ำแกงครับ